เมื่อคู่รักนักผจญภัยติดในบ่อทรายดูดขณะเดินผ่านป่าฝนในโคลอมเบียที่รุมล้อมด้วยฝูงมดคันไฟและดงงูพิษวันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังบึงมรณะ Quicksand เป็นหนังปี 2023 เตรียมใจไว้ให้ดีแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ วันนี้ลุงเท็ดมีโปรดีๆมาแนะนำคอหนังนั่นคือ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ในราคา 159 บาทต่อเดือนจากปกติ 419 บาทมีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่องคอหนังไม่ควรพลาดโดยเฉพาะซีรีส์ไทยและเกาหลีรายการทีวีโชว์สารคดีอนิเมะสุดมันก็มีให้รับชมครบทุกแนวรองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบรับชมได้ตลอดเวลาโดยประวัติการดูไม่หายมีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งานยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีสัญญาผูกมัดและพิเศษสำหรับคนที่บอกก็มาจากช่องลุงเทลุ้นรับเงิน 50,000 บาททุกสิ้นเดือนหากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างหรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NF Theater นะครับสำหรับเกมเมอร์ที่อยากสร้างชื่อจากเกม ROV ก็สามารถรวมตี้พิชิตอีเวนต์สานฝันในรายการทัวร์นาเมนต์ ROV 5v5 เพื่อเป็นหนึ่งในใต้ล่าและคว้าเงินรางวัล 10,000 บาทไปครองแถมมีชื่อออกจากปากสองนักพากย์ชื่อดังในวงการอีสปอร์ตอีกด้วยหากคุณคือผู้กล้ามาร่วมเป็นหนึ่งในสมรภูมิรบไปด้วยกันนะครับ เปิดเรื่องมาที่นักล่าสัตว์คนหนึ่งกำลังระแวดระวังบางสิ่งอย่างหวาดกลัวพร้อมคู่หูที่โต้เถียงกันเกี่ยวกับทริปล่าสัตว์ในครั้งนี้ชายสวมหมวกบอกว่าเราสองคนไม่ควรมาที่นี่และทันทีที่พุ่มไม้เคลื่อนไหวเขาก็ทิ้งเพื่อนและหนีไปอย่างคนขี้ขลาดประเด็นคือระหว่างทางมันเงียบงันจนได้ยินเสียงหัวใจที่เต้นรัวด้วยความสะเพร่าจึงสะดุดบางอย่างจนล้มลงกับพื้นและเมื่อหันไปดูก็พบเข้ากับซากศพเน่าเปื่อยทำให้ผู้พบเห็นกรีดร้องจนแทบเสียสติ ภาพตัดมาในช่วงปัจจุบันคู่สามีภรรยาที่ประกอบอาชีพแพทย์นามว่าจอร์จและโซเฟียโดยสารอยู่ในรถแท็กซี่ที่แล่นผ่านเมืองหนึ่งของโคลอมเบียเป็นครั้งแรกที่พวกเขาทิ้งลูกไว้ข้างหลังและเดินทางไปเข้าประชุมเกี่ยวกับการแพทย์ครั้งใหญ่ที่บ้านเกิดของโซเฟียโดยจอร์จถือโอกาสเที่ยวพักผ่อนไปด้วยในตัวระหว่างทางการสนทนาของทั้งคู่แทบไม่ลงรอยกันเลยเนื่องจากความสัมพันธ์เกิดรอยร้าวฝังลึกเป็นเวลานานในที่สุดจอร์จและโซเฟียก็มาถึงที่หมายภายในโรงแรมปรากฏร่างของเพื่อนร่วมอาชีพนามว่ามากอดที่ออกมาต้อนรับและกล่าวขอบคุณที่ยอมมาร่วมงานเป็นเพื่อนเขาในตอนแรกมากอดคิดว่าโซเฟียคงไม่ยอมมาด้วยเนื่องจากเธอแทบไม่เคยอยู่ห่างจากลูกแม้แต่วันเดียวแล้วปัญหาก็เกิดขึ้นเมื่อจอร์จทำเอกสารของที่พักหายไปดังนั้นพวกเขาจึงถูกบีบให้นอนห้องเดียวกันทั้งที่ในความเป็นจริงโซเฟียต้องการแยกห้องนอนตั้งแต่แรกนั่นจึงทำให้โซเฟียไม่พอใจและบ่นสามีในทุกๆเรื่องฉันต้องการสมาธิในการทำงานและการมีคุณอยู่ด้วยมันทำให้ฉันประสาทเสียจอร์จพยายามพูดหว่านล้อมให้เธอใจเย็นลงเห็นได้ชัดว่าชายหนุ่มยังคงรักเธออย่างสุดหัวใจ และต้องการสานสัมพันธ์ให้กลับมาเหนียวแน่นดังเดิมจอร์จบอกว่าเราอยู่ร่วมห้องกันไม่กี่วันหรอกและไม่ต้องกลัวว่าผมจะทำเรื่องอย่างว่าเพราะเราแยกกันอยู่มานานหลายเดือนแล้วจากนั้นทั้งคู่ก็ย้ายไปโต้เถียงบนโต๊ะอาหารระหว่างทานมื้อค่ำกับมากอสโซเฟียหยิบยกเรื่องในอดีตขึ้นมาพูดช่วงระหว่างเป็นนักศึกษาแพทย์พวกเขาชื่นชอบการปีนเขาและทำกิจกรรมเสี่ยงตายเป็นอย่างมากมากอสจึงถือโอกาสแนะนำน้ำตกที่สูงที่สุดของประเทศโคลอมเบียนั่นก็คือคลาสซาดาซาโซเลลาที่มีความท้าทายและเย้ายวนต่อการพิชิตแวบแรกจอร์จคิดว่าโซเฟียคงไม่เอาด้วยเนื่องจากเธอหยุดปีนมา10 กว่าปีแล้วแต่ทว่าเธอดันตอบตกลงเพราะอยากลองสนุกกับมันอีกสักครั้งหลังจากโซเฟียเข้านอนจอร์จปรับทุกข์กับเพื่อนเรื่องที่เขาและเธอกำลังจะแยกทางกันอีกฝ่ายจึงปลอบและบอกว่าโอกาสยังมีอยู่เสมอเพียงแต่นายต้องใช้มันให้คุ้มค่า รุ่งเช้าโซเฟียตัดสินใจจะไปยังเทือกเขาคลาสดาเพียงลำพังจอร์จขัดขวางและบอกก็มันอันตรายเกินไปแม้คุณจะลำบากใจที่อยู่กับผมในทุกช่วงเวลาแต่ผมก็ไม่มีทางปล่อยให้คุณไปเผชิญกับความลำบากคนเดียวโดยเด็ดขาดเมื่อเห็นว่าจอร์จดูจริงจังเธอจึงตกลงให้เขาร่วมทางไปด้วยก่อนพากันไปถามถึงประวัติของเขาลูกนั้นกับ reception อีกฝ่ายเตือนว่าที่นั่นคือดงอสรพิษซึ่งเต็มไปด้วยงูตัวใหญ่ภูเขาสูงชันแถมยังมีผืนดินไม่มั่นคงแม้แต่คนท้องถิ่นยังไม่กล้าย่างกรายเข้าไปโซเฟียแย้งว่าฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่างูอยู่ในสภาพอากาศที่หนาวเย็นได้ด้วยอย่างไรก็ตามทั้งคู่ไม่ได้สนใจคำเตือนนั้นและยังคงเป้าหมายเดิมต่อไปท่ามกลางคำเตือนสุดท้ายที่บอกว่าห้ามเดินทางผ่านหนองน้ำเด็ดขาดหลังทั้งคู่ออกจากล็อบบี้ reception ก็ส่งซิกให้ชายคนหนึ่งราวกับมีความลับอะไรบางอย่างที่รู้กันแค่สองคนหลังจากจอร์จและโซเฟียขับรถไปยังจุดเริ่มต้นของเส้นทางเดินป่าผ่านย่านชนบทไปสู่จุดสูงสุดบนเทือกเขาคลาสซาดาก็ออกเดินเท้าต่อไปท่ามกลางแมกไม้สูงชะลูยิ่งเดินลึกมากเท่าไหร่ก็พบว่ามีต้นไม้สูงท่วมหัวอยู่รอบด้านหลังเดินเข้าไปสักระยะก็พักเหนื่อยดื่มน้ำเป็นเวลาเดียวกับที่เมฆฝนลอยคล้อยต่ำจอร์จสบถว่ามันเริ่มไม่เข้าท่าเสียแล้วเราต้องรีบลงไปจากที่นี่โดยเร็วที่สุดโซเฟียแย้งและบอกก็ไม่มีทางเรามาไกลเกินกว่าจะล้มเลิกทางเดียวที่จะทำให้เราไปถึงยอดเขาได้เร็วขึ้นคือต้องใช้ทางลัดผ่านหนองน้ำต้องห้ามจอร์จปฏิเสธและบอกก็เป็นทางเลือกที่โง่เขลาท้ายที่สุดโซเฟียก็ต้องยอมกลับไปที่รถพร้อมกับจอร์จที่ขยันขยอตลอดทางทว่าเมื่อไปถึงกลับพบชายปริศนากำลังงัดรถพวกเขาอยู่จอร์จบอกให้ภรรยาซ่อนตัวที่นี่ส่วนตัวเองจะออกไปถามว่ามันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเมื่อเดินเข้าไปใกล้เผยเห็นชายที่ส่งซิกกับ reception ที่ล็อบบี้เขามีนามว่าดีเอโกโดยชักปืนออกมาขู่แล้วรีดไถ่ของมีค่าเพิ่มเติมจอร์จบอกว่าเขาไม่มีเงินสดติดตัวพร้อมกับยอมไม่ค้นกระเป๋าแต่ทันทีที่มันเห็นว่าชายตรงหน้าหมดประโยชน์จึงได้เหนี่ยวไกปืนเป็นเวลาเดียวกับที่โซเฟียโผล่มาขวางและโยนสัมภาระให้แต่โดยดีเปิดโอกาสให้จอร์จทำร้ายมันจนล้มลงและวิ่งกลับเข้าไปในป่า การไล่ตามเป็นไปอย่างเข้มข้นจนท้ายที่สุดก็หลบมาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยโซเฟียตำหนิสามีว่าคุณไม่ควรผีผามเข้าไปหามันตั้งแต่แรกอีกฝ่ายถามว่านี่เป็นความผิดผมหรือใครจะไปรู้ว่ามันมีอาวุธการโต้เถียงสิ้นสุดลงพร้อมกับเสียงปืนที่ดังขึ้นจอร์จบอกให้โซเฟียรีบหนีไปก่อนส่วนตัวเองจะถ่วงเวลาไว้ท่ามกลางพายุฝนที่โหมกระหน่ำดังฟ้ารั่วแต่โชคร้ายก็เกิดขึ้นกับหญิงสาวเมื่อหัวเธอโขกเข้ากับกิ่งไม้จนสลบเมื่อหลังโซเฟียได้สติก็พบว่าตัวเองพลัดหลงกับจอก่อนประคองสติเดินไปตามทางอย่างไร้จุดหมายเรื่องเลวร้ายหลังจากนั้นคือเธอดันพลัดตกลงไปในบึงโคลนที่ซึ่งฉุดรั้งตัวเธอให้จมอยู่กับความเหนียวหนืดเวลาเดียวกันจอร์จที่เดินมาตามเสียงกรีดร้องก็ได้พบหน้าภรรยาอีกครั้งจึงพูดคุมสติและพยายามหาทางช่วยเหลือแต่อีกฝ่ายกลับดิ้นพ่านจนจมหายวับไปต่อหน้าสามีจอร์จไม่พูดพร่ำทำเพลงกระโดดตามลงไปและพยายามดึงเธอขึ้นมาท้ายที่สุดโซเฟียก็รอดตายแบบฉิวเฉียดและถามว่าทำไมคุณถึงทำแบบนี้จอร์จพูดสวนว่าหากคุณตายและผมจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรก่อนบอกให้โซเฟียใจเย็นๆและอย่าขยับตัวเป็นอันขาดเพราะนั่นจะยิ่งทำให้เราทั้งคู่ดำดิ่งไปสู่ก้นบึ้งของหนองน้ำแห่งนี้อีกฝ่ายปฏิบัติตามอย่างว่าง่ายแต่คำถามคือเราจะกลับขึ้นไปจากทรายดูดนี้ยังไง ฝั่งของมากอสที่แวะมาหาจอร์จที่ห้องก็พบว่าทั้งคู่หายตัวไปหลังโทรติดต่อก็พบกับระบบฝากข้อความเสียงที่บอกว่าเขาและโซเฟียจะไปปีนเขาแล้วจะกลับไปที่โรงแรมช่วงสายๆของวันพรุ่งนี้มากอสที่เห็นว่าทั้งคู่สบายดีจึงรู้สึกวางใจโดยหารู้ไม่ว่าจอร์จและโซเฟียกำลังตกอยู่ในสถานการณ์โคม่าชายหนุ่มไม่ความรู้กับภรรยาว่าโคลนจะไม่ดูดเราลงไปเพราะความหนาแน่นของมันหนักกว่าร่างกายมนุษย์และบึงนี้สร้างจากน้ำฝนที่ไหลท่วมทรายจนเต็มท้องร่องดังนั้นหากเราอยู่เฉยๆก็จะช่วยซื้อเวลารอดชีวิตต่อไปได้อย่างไรก็ตามจอร์จและโซเฟียไม่รู้วิธีแก้ไขก่อนสังเกตเห็นไข่ที่วางอยู่ไกลๆคำถามคือมันลอยตัวอยู่บนโคลนได้ยังไงโดยไม่จมโซเฟียวิเคราะห์ว่าอาจต้องใช้วิธีกระจายน้ำหนักตัวอย่างระมัดระวังแต่อยู่นิ่งต่อไปโอกาสเสี่ยงย่อมมีมากกว่าจอร์จจึงพยายามดันตัวเธอให้เหนือผิวโคลนแต่ผลลัพธ์กลับไร้ค่าและเหนื่อยเปล่าจังหวะเดียวกันโซเฟียผวากับสิ่งที่เธอเผลอไปแตะโดนเขาจึงร่วมมือกับจอร์จช่วยกันดึงขึ้นมาดูก่อนปรากฏศพขึ้นอืดที่กลายเป็นผีเฝ้าบึงอยู่ก่อนหน้าทั้งคู่ที่ประกอบอาชีพแพทย์รู้ดีว่านี่เป็นผลพวงจากการอดตายเพราะเนื้อเยื่อบนผิวของเขาเสื่อมโทรมจนขาวซีดจอร์จค้นหาสัมภาระติดตัวของศพหวังใช้ให้เป็นประโยชน์แต่ภายในนั้นเต็มไปด้วยของไร้ค่าแทบทั้งสิ้นสิ่งที่ดูเหมือนจะพึ่งพาได้เพียงอย่างเดียวก็คือมีดกับปืนลูกซองที่ไม่แน่ใจว่าใช้งานได้หรือไม่หลังจอร์จคิดทบทวนก็พบว่าเรามีทางรอดแค่สองทางหนึ่งคือต้องมีใครสักคนดึงเราขึ้นไป และสองคือเราต้องดึงตัวเองออกไปจากที่นี่แต่เมื่อไม่มีใครเพ่นพ่านบริเวณนี้จอร์จจึงผุดไอเดียด้วยการหั่นกระเป๋าเป็นเส้นแล้วผูกต่อกันโดยใช้ประโยชน์จากความเหนียวแทนเชือกดีๆสักเส้นหนึ่งโดยไม่ทันสังเกตเห็นณบริเวณนั้นเต็มไปด้วยเนินมดคันไฟที่กำลังหิวโหยฝั่งของมาโกสเห็นชายคนหนึ่งที่สะพายกระเป๋าของจอร์จเดินเข้ามาจึงเกิดเอะใจและเข้าไปถามว่าคุณได้มันมาจากไหนประเด็นคือเสื้อของชายแปลกหน้าฉาบเคลือบไปด้วยเลือดซึ่งบ่งบอกชัดเจนว่าเขากำลังกุมความลับอะไรอยู่จึงพยายามคาดคั้นคำตอบจนปืนของเดียโก้ตกพื้นลำบากรปภ.ต้องเข้ามาจับกลุ่มตัวชายทั้งสองระหว่างนั้นจอร์จและโซเฟียก็กำลังประดิษฐ์เชือกอย่างแข่งขันพร้อมกับพูดคุยเรื่องราวความหลังโดยจอร์จอยากให้ความสัมพันธ์ที่กระท่อนกระแท่นกลับมาแน่นแฟ้นดังเดิมอย่างไรก็ตามเมื่อผูกเชือกเสร็จสิ้นก็พบว่ามันยาวไม่พอที่จะโยนไปคล้องโขดหินได้จอร์จเสนอให้ใช้แจ็คเก็ตของเขาเป็นวัสดุเพิ่มเติมแต่ก็ถูกห้ามปรามโดยโซเฟียที่บอกว่าหากอุณหภูมิร่างกายของคุณลดลงก็จะหนาวตายในที่สุดการถกเถียงเป็นไปอย่างเข้มข้นและดูเหมือนว่าสถานการณ์ได้กดดันให้โซเฟียเริ่มเสียสติเนื่องจากไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนจอร์จประคองสติภรรยาด้วยการบอกว่าหากเราฟุ้งซ่านไปมากกว่านี้รังแต่จะทำให้สถานการณ์แย่ลงเรื่อยๆทันใดนั้นปรากฏเฮลิคอปเตอร์บินอยู่เหนือน่านฟ้าแม้จะพยายามแหกปากขอความช่วยเหลือดังแค่ไหนแต่ในความสูงระดับนั้นไม่สามารถมองเห็นเหยื่อในบึงโคลนที่ปกคลุมไปด้วยแมกไม้ได้เลยโซเฟียหวังเผาไบเบิลก่อควันให้เป็นจุดสังเกตแต่กลับถูกจอร์จห้ามปรามและบอกก็มันอันตรายเกินไปหลังจากป่ากลับสู่ความเงียบพร้อมกับอารมณ์ของทั้งคู่ที่เย็นลงโซเฟียถามถึงเสบียงที่จอร์จนำติดตัวมาในตอนแรกอีกฝ่ายบอกก็มันอยู่ในกระเป๋าที่ถูกขโมยไปเลวร้ายไปกว่านั้นคือไม่ใช่เพียงแค่หญิงสาวที่เริ่มหิวโหยเมื่อปรากฏฝูงมดที่กรูกันเข้ามาในบึงโซเฟียจึงตระหนักว่าเธอกำลังจะกลายเป็นอาหารกลางวันเสียเองเมื่อจอร์จเห็นภรรยาร้องโอดครวญเขาจึงหยิบขวดวอดก้าที่ซ่อนไว้ในกางเกงให้เธอเทไล่มันซึ่งก็สามารถกำจัดเหล่าแมลงน่ารำคาญลงได้และผลพวงจากการที่เธอเห็นสิ่งนี้ทำให้โซเฟียหยิบเรื่องพิษสุราเรื้อรังที่จอร์จเป็นอยู่ขึ้นมาพูดฉันคิดว่าคุณเลิกมันไปนานแล้วอีกฝ่ายแย้งว่าที่ตัวเองจำเป็นต้องใช้มันก็เพราะเครียดกับความสัมพันธ์ร่อแร่ที่เป็นอยู่ผมกลับมาติดมันอีกครั้งเพราะต้องการนอนหลับให้เต็มตื่นขณะถกเถียงกันอยู่โซเฟียก็นึกได้ว่าทำไมตอนนั้นเราไม่ยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อให้คนในเฮลิคอปเตอร์ได้ยินเพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาดหลายอย่างส่งผลให้โซเฟียเริ่มอารมณ์ฉุนเฉียวทั้งที่หากถอดสายสะพายปืนออกและนำไปผูกกับเชือกก็อาจทำให้คล้องโขดหินได้ง่ายขึ้นขณะเดียวกันเจ้าแห่งอสรพิษก็ปรากฏตัวต่อหน้าทั้งคู่สร้างความเย็นวาบจับขั้วหัวใจขณะจอร์จและโซเฟียไม่มีมือเท้าต่อกรกับมันได้อย่างคล่องตัวมันก็คลานผ่านอาณาเขตเข้ามาเพื่อปกป้องลูกของมันประเด็นคือทั้งคู่พบเจอมันในช่วงดุร้ายที่สุดซึ่งเป็นฤดูกกไข่ขณะโซเฟียเหนี่ยวไกเตรียมยิงจอร์จก็เสียท่าให้กับศัตรูที่ไวกว่า แต่ทว่ามันก็ถูกคมกระสุนจนบาดเจ็บและเลื้อยหนีไปโซเฟียบอกให้จอร์จตั้งสติและบอกว่าเรามีเวลาอย่างน้อย6ชั่วโมงก่อนที่พิษจะแล่นขึ้นสู่สมองตัดภาพมาในฝั่งของมากอที่กำลังรีดคำสารภาพจากปากเดียโกให้คายความจริงออกมาว่าเพื่อนตัวเองอยู่ที่ไหนโดยแลกกับการปล่อยตัวให้เป็นอิสระแถมยังมอบเงินให้อีก200 ดอลลาร์อีกฝ่ายบอกว่าต้องเป็นนาฬิกาที่ข้อมือนายเท่านั้นทันทีที่ได้สิ่งที่ต้องการมันก็เผยให้ฟังว่าสัปดาห์ที่แล้วฉันไปล่างูที่ลาสอารีนาซึ่งเต็มไปด้วยบ่อทรายดูดและงูมีพิษมากมายและฉันเจอพวกเขาที่นั่นมากอสที่ได้ยินจึงไปขอให้เจ้าหน้าที่รีบปล่อยตัวเขาเพื่อจะได้ออกไปช่วยเพื่อนแต่ผู้คุมขังกลับไม่รับฟังและนิ่งเฉยขณะจอร์จตกอยู่ในสถานการณ์สุดคับขันเมื่อตัวเองเริ่มรู้สึกเจ็บปวดที่แขนโซเฟียบอกให้สงบสติอารมณ์เพื่อควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจซึ่งจะทำให้พิษกระจายช้าลงก่อนที่ทั้งคู่จะเปิดใจคุยถึงสาเหตุที่ไม่ลงรอยกันมาตลอดจุดเริ่มต้นเกิดจากการที่ทั้งสองมีลูกโซเฟียจึงต้องใช้เวลาทั้งหมดเลี้ยงดูเธอให้เติบใหญ่ทั้งที่ค้านความฝันอาชีพหมอที่อยากจะสานต่อมาโดยตลอดท่ามกลางคำขอโทษของสามีที่ปล่อยให้โซเฟียต้องเสียสละทำหน้าที่แม่อยู่ฝ่ายเดียวแล้วจู่ๆจอร์จก็กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดพิษกำลังแพร่กระจายขึ้นสู่สมองเลือดเกิดการอุดตันทางกระแสเลือดโซเฟียตัดสินใจทำการผ่าตัดฉุกเฉินเพื่อถ่ายลิ่มเลือดออกมาก่อนที่มันจะจับตัวเป็นก้อนลนมีดด้วยไฟเพื่อฆ่าเชื้อแล้วบรรจงผ่าตัดอย่างประณีตที่สุดทำเอาฝ่ายที่ทนความเจ็บปวดไม่ไหวถึงกับหมดสติ หลังจากจอร์จฟื้นขึ้นก็พบว่าอาการทรงตัวโซเฟียกล่าวขอบคุณที่ยอมเชื่อใจเธอจอร์จบอกว่าควรเป็นฉันมากกว่าที่ต้องพูดคำนั้นทั้งคู่รู้สึกเศร้าเมื่อคิดว่าลูกจะรู้สึกยังไงหากไม่มีใครรอดกลับไปเลยสักคนโซเฟียถือโอกาสขอโทษที่ตัวเองบ้าไล่ตามความฝันเกินไปหน่อยนั่นเป็นเพราะเธอรักอาชีพนี้มาจนหลงลืมสิ่งสำคัญข้างตัวไปเสียดื้อจอร์จปลอบและบอกว่าคุณเป็นแม่ที่ดีจนไร้ที่ติผมและพวกเขาโชคดีเหลือเกินที่มีคุณอยู่เคียงข้างจากการพูดคุยที่เข้าใจจึงก่อเกิดความรู้สึกดีๆขึ้นอีกครั้งแรงจูงใจที่อยากกลับไปพบหน้าลูกจึงปะทุขึ้นโซเฟียบอกว่าฉันต้องการวัสดุที่ยาวอีก8 ฟุตเพื่อคล้องก้อนหินตรงนั้นและฉุกคิดได้ว่างูที่กัดจอร์จมีความยาวตามที่ต้องการแต่จอร์จบอกก็มันน่าจะอยู่ห่างจากที่นี่หลายไมล์แล้วโซเฟียตระหนักได้ว่ามันจะต้องวกกลับมาอีกเพื่อปกป้องลูกตัวเองจึงส่องกล้องดูว่ามันคลานอยู่แถวนี้หรือไม่จนพบว่ามันนอนกกตัวอยู่ในอาการบาดเจ็บเลยโยนข้าวของต่างๆเพื่อเรียกร้องความสนใจจากมันจนท้ายที่สุดมันก็ยอมเดินตามเกมและเลื้อยเข้ามาหาโซเฟียประทับปืนในระดับสายตาและเล็งไปที่มันยังมีสมาธิแต่มันกลับใช้อุบายคลานขึ้นมาจากด้านล่างซึ่งอยู่ในมุมอับสายตาเธอจึงใช้มีดเป็นกระจกสะท้อนเพื่อส่องดูซึ่งก็พบว่าอยู่ห่างจากมันแค่ปลายจมูกหายใจ โดยจอร์จที่อยู่ในภาวะหมดสติก็ช่วยเหลืออะไรเธอไม่ได้โซเฟียลั่นไกแต่ก็พลาดไปอย่างฉิวเฉียดเปิดโอกาสให้อสรพิษฝังคมเขี้ยวที่ข้อมือและคืบคลานเข้าไปโอบรัดร่างที่เพรียวบางจวบกระทั่งรัดคอจนลมหายใจแทบดับดินแต่วินาทีที่สติของโซเฟียเริ่มเลือนรางจอร์จฉวยโอกาสใช้มีดปลิดชีวิตมันจนตายคาทีก่อนหญิงสาวจะนำร่างมันไปร้อยกับเชือกแล้วพยายามโยนไปคล้องกับโขดหินอย่างทุลักทุเลจนท้ายที่สุดก็ทำสำเร็จแล้วรีบดันตัวเองขึ้นจากหนองน้ำทันทีท่ามกลางเสียงดีใจของจอร์จขณะหญิงสาวขึ้นบกได้สมใจเป็นเวลาเดียวกับที่เชือกขาดพอดีเลวร้ายไปกว่านั้นคือร่างกายของจอร์จไร้การตอบสนองใดๆผลพวงจากพิษที่แทรกซึมไปทุกอนูและกำลังกล่อมจอร์จให้หลับไหลไปตลอดกาลเขาไม่สามารถขยับตัวได้อีกต่อไปและบอกให้โซเฟียรีบไปขอความช่วยเหลือเพราะไม่มีทางเลือกที่ดีกว่าหญิงสาวจึงต้องทำตามที่สามีพูดแต่ผลพวงจากการที่ตัวเองถูกงูฉกก็ทำให้สูญเสียการทรงตัวซึ่งกำลังพ่ายแพ้ให้กับพิษที่แล่นเข้าสู่กระแสเลือดจนพลาดตกลงไปในบ่อทรายดูดโดยไม่ทันระวังแต่โชคดีที่รู้ตัวก่อนและกลับขึ้นมาได้ท้ายที่สุดก็ตระหนักได้ว่าในป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยหลุมกับดักนับไม่ถ้วนการเดินทางเป็นไปอย่างรีบร้อนจวบกระทั่งฝ่ามือและป่าฝนโคลอมเบียไม่เคยปราณีผู้ใดนั่นก็คือเงื่อนไขของอุณหภูมิในยามค่ำคืนได้ลดต่ำลงเรื่อยๆหลายๆอย่างที่กระทบร่างกายและจิตใจของโซเฟียจึงทำให้เธอเกิดอาการประสาทหลอนฉับพลันเธอเห็นตัวเองกำลังพูดในที่ประชุมอย่างตั้งใจเธอมาที่นี่ก็เพื่อบรรลุเป้าหมายของการกลับมารับหน้าที่แพทย์อย่างเต็มตัวขณะสติดับวูเป็นเวลาเดียวกับที่แสงแห่งความหวังปรากฏขึ้นมากอสพาหน่วยกู้ภัยเข้ามาให้การช่วยเหลือได้ทันเวลาขณะโซเฟียเข้ารับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นมากอสพร้อมเจ้าหน้าที่ก็ออกค้นหาจอร์จต่อไปแต่ความสิ้นหวังก็ได้เข้าโอบล้อมในใจของหญิงสาวเพราะเธอกลัวว่าคนที่ตัวเองรักที่สุดจะกลับมาในสภาพไร้วิญญาณแต่ไม่นานหลังจากนั้นภาพที่เธอเห็นคือจอร์จยังคงเข้มแข็งและไม่ยอมตายเพื่อจะได้กลับมาใช้ชีวิตพร้อมหน้ากับครอบครัวอีกครั้งโดยที่ครั้งนี้มันจะสมบูรณ์ยิ่งกว่าครั้งไหนๆเพราะทั้งเขาและโซเฟียได้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดร่วมกันมาแล้วเมื่อโซเฟียแน่ใจว่าเขาไม่เป็นไรเธอจึงฉีกยิ้มด้วยความโล่งใจและเดินเข้าไปประกบริมฝีปากของชายที่เธอรักปานจะกลืนกินแล้วนางก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ท้ายที่สุดนางก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าความสัมพันธ์ที่ระหองระแหงเพราะเกิดจากการผิดใจกันแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ร้าวฉานที่ยากจะต่อติดแต่นั่นอาจเกิดจากการที่ทั้งคู่ถือทิฐิหรือมีอีโก้สูงเกินไป รวมไปถึงต่างฝ่ายต่างมองข้ามการให้เกียรติและความสำคัญระหว่างการใช้ชีวิตคู่ไปทั้งหมดอาจเป็นเรื่องดีหากทั้งคู่มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจและกลับมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันใหม่แต่ก็เป็นโชคร้ายได้เช่นกันหากความรู้สึกที่คั่งค้างอยู่ในใจไม่ได้รับการเปิดเผยหรือมีโอกาสได้พูดมันออกมาจวบกระทั่งตายจากกันไปดังนั้นหัวใจหลักของการใช้ชีวิตคู่คือการเปิดอกพูดคุยกันในทุกๆเรื่องและย้อนมองในวันที่มีความสุขร่วมกันมากกว่าสะบั้นความสัมพันธ์กลางคันเพียงเพราะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ยอมปรับตัว แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ Quicksand ได้คะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 4.3 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato อยู่ที่ 38% หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ